เกษตรอินทรีย์คือการทำการเกษตรด้วยหลักธรรมชาติ บนพื้นที่การเกษตรที่ไม่มีสารพิษตกค้าง และหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ของดิน ให้ปริมาณและคุณภาพผลผลิตที่ดีกว่า ให้อาหารปลอดสารพิษสำหรับชีวิตที่ดีกว่า ให้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำเพื่อเศรษฐกิจที่ดีกว่า ให้คุณภาพชีวิตและสุขภาพจิตที่ดีกว่า ให้ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ดีกว่า ให้สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า เรามารู้จักแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอท่าลี่ทั้ง 7 แห่งกันเลยครับ และนี่คือแผนที่เส้นทางไปยังส่วนต่างๆ ในอำเภอท่าลี่ครับ งั้นเราไปดูสถานที่แรกกันเลยครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนทิพย์ ให้ความรู้ด้านสมุนไพรและการกระจายรายได้สู่ชุมชน ผลิตภัณฑ์บำรุงความงาม เพื่อการดูแลสุขภาพผิวหน้าและผิวกาย จากธรรมชาติ ปราศจากสารอันตรายที่ทำร้ายผิว มีการสาธิตปลูกพืชสมุนไพรและการแปรรูปได้ด้วยตนเองที่บ้านครับ สำหรับที่ต่อไปน่าจะถูกใจสายกาแฟหลาย ๆ ท่านนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร กาแฟเห็นอ้ม เป็นการเรียนรู้กาแฟตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นปลูก เก็บเกี่ยว จำหน่าย เพิ่มมูลค่ากาแฟ จากชะมดกาแฟเห็นอ้ม มีที่พักแรมที่ใกล้ชิดธรรมชาติ และสัมผัสถึงวิถีชีวิต พร้อมสถานที่จัดประชุมขนาดเล็ก มีร้านอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการ ในส่วนของผลิตภัณฑ์มีทั้งอาราบิก้าเมืองเลย โรบัสต้าเมืองเลย และอีกมากมาย ครับสำหรับที่ต่อไป แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่พินสุวรรณ มีการทำนาและข้าวอินทรีย์ การผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง ปลูกและขยายพืชสมุนไพร มีการเลี้ยงเป็ดเทศและปลา ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางเกษตร น้ำยาอเนกประสงค์ สำหรับที่ต่อไปคือ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่ภูคูณคำ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ผสมผสาน ผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง น้ำยาอเนกประสงค์ มีกิจกรรมพิเศษ อาทิเช่น พิซซ่าเตาถ่านจากสมุนไพรในสวน ทำชาสมุนไพร สบู่สมุนไพรบำรุงผิวหน้าและผิวกาย ผงสมุนไพรขัดผิว ลิปบาล์ม สเปรย์กันยุง และมีโฮมสเตย์รองรับได้ครั้งละไม่เกิน 10 คนครับ ที่ต่อไปคือ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่ไอลักษณ์ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ผสมผสาน น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง น้ำยาอเนกประสงค์ และขยายพันธุ์พืชสมุนไพร มีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ และการปลูกผักออร์แกนิก มีผลการส่งพืชทางการเกษตร ปลอดสารพิษสู่ท้องตลาดปันสุขท่าลี่ พร้อมมีบ้านแบบฟาร์มสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์มีการนำน้ำหมักผลไม้ ผ้าย้อมสีธรรมชาติ และสเปรย์กันยุงครับ ครับสำหรับที่ต่อไปคือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนสานฝันพ่อ ตามรอยพอเพียง เป็นเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ มีการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวก่ำ ข้าวลืมผัว กล้วยตาก หญ้าหวาน ลำไย ไผ่รวกอัดถุง ปลูกขมิ้นชัน สำหรับที่สุดท้ายจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่ไพชยนต์ เป็นการทำเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มรูปแบบ แนะนำสำหรับผู้สนใจทำการเกษตร ศึกษาแนวคิดวิถีเกษตรนักพัฒนารุ่นใหม่ มีการปลูกทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ มะนาวพันธุ์ดก การทำเกษตรที่มีการวางแผนที่ไม่ซับซ้อน เป็นขั้นเป็นตอน ในระยะอันสั้นและได้ผลเร็ว